สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เนาะ ป้าได้เข้ามาบ้าน อ่า คุณยายตึง ป้าก็มาถ่ายเอา อ่า ปลา อืม ปลาหางนกยูงค่ะ แล้วก็ดอกบัว อุ้ย งามค่ะ ดอก ดอกบัวสายเพิ่นงามหลายพู้นนะคะ เพิ่นถูก อ่า ลมค่ะ อ่า เพิ่นโดนลมเพิ่นก็เอนไหวไปค่ะ เนาะ อ่า นี่ป้ามาถ่ายให้เบิ่ง ปลาหางนกยูงเพิ่น อู้ย หลายค่ะ ตาสะออน ตาสะออนค่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อืม ตาสะออนเด้ค่ะ เนี่ย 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 เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่ง พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ตาสะออนคัก ตาสะออนแน่ อืม พู้นน่ะ เพิ่นว่ายน้ำ โอ้ย พู้น พู้น อืม เนี่ย เนี่ย พู้นน่ะ นะ นะ นี่ ป้าถ่ายให้เบิ่ง เนี่ย ลิบแลบ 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 ลิบแลบอยู่ โอ้โห นี่โถพอจ้า นี่ นะ นี่ ปลาหางนกยูง ปลาสวยงามค่ะ ค่ะ นี่ นี่ พู้นน่ะค่ะ อืม อืม เนี่ย อืม นี่ ป้าถ่ายให้เบิ่งพู้นน่ะ หางเพิ่นสิสวยเด้อค่ะ หางสวย หางงาม อืม นั่นล่ะค่ะ นี่ หางสวยหางงามค่ะ พู้นน่ะ งามหลายค่ะ อืม <laughs> อืม นี่ แล้วก็มีดอกบัว นี่ ดอกบัวยังอยู่ใต้น้ำอยู่อีก นี่ดอกหนึ่ง นี่ล่ะค่ะ เขาเปรียบ เขาเปรียบคนเด้ คนที่บ่มีความรู้ก็คือ อ่า คนที่อยู่ใต้น้ำ ดอกบัวใต้น้ำจั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ย เนี่ย ถ้าคนมีความรู้แล้วเนาะ สิบ่ได้อยู่ใต้น้ำจั่งซี้เดะค่ะ สิอยู่ขึ้นมาเหนือน้ำ
มื้อนั้นตุ้ยไปอันนั้นน่ะเงินมันบ่ทันเข้าแหม
อืม ได้แล้วแม่นบ่ นี่ อันนี้ดอก
หัวอาหารก็บ่มี บ่ซื้อหัวอาหาร
อันนี้ อันนี้คือ นี่ คนที่มีความรู้ก็คือดอกบัวที่อยู่บนน้ำจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ เป็นจั่งใดล่ะค่ะ โอ้ย งามค่ะ อืมอืม นี่ ปลาหางนกยูงเนาะ เพิ่นก็สิ
นี่คือหัวอาหาร
แหวกว่าย เออ
เอาล่ะป๊อปปี้
แหวกว่ายไปมาจั่งซี้
ป๊อปปี้อะบ่เอารถบ่ให้ป้าตุ้ยดอกให้
อืม
ให้ค่าน้ำมันรถเอา
เก็บไว้โลด
เออรถป๊อปปี้พาไปเอารถหาเที่ยวรุ่นนั้นยายตึงพายายตึงไปยายตึงกดบ่เป็นไว้ทาน
อ๋อปกติแล้วแม่นบ่
ฮะ
โอเค โอเค
ว่า
เซาเว้า ข้อยถ่ายคลิปอยู่
เออขายรถ
อืม นี่ล่ะค่ะ บัดทีนี้ พี้ค่ะ โอ้ย หลายคักหลายแหน่ แพร่พันธุ์ดีหลาย พู้นน่ะ ตาสะออนเด้ ตาสะออน ตาสะออน พู้นน่ะ หางเพิ่นสวยสวยงามงามทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือปลาหางนกยูงค่ะ ความสวยความงามของเพิ่นอยู่ที่หางเพิ่นเนาะค่ะ เนี่ย ความสวยความงามของเพิ่นอยู่ที่หาง โดดเด่นที่หางค่ะ หาง
ป๊อปปี้หม้องใดเขาขายนั่นล่ะ
นั่นล่ะ อืม
ขายหัวอาหาร
นี่ หาง หางเพิ่นสวยงามหลาย อืม อืม นี่ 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 งามเด้ อุ้ย สะออน หลายคักหลายแน่ค่ะ พู้นน่ะ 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 อืม อันนี้อ้วนท้วน พีไข่อึงลึงอยู่พู้นน่ะ พู้นน่ะ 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 พู้น งามคักงามแน่เนาะ อืม งามคักงามแน่ อืม โอ้ย นี่ปลาหางนกยูง ความสวยความงามเขาสิอยู่ที่หางนี่ล่ะค่ะ อยู่ที่หาง สวยมากงามมากค่ะ หางนกยูง นี่ล่ะ สวยๆงามๆค่ะ อืม จะเป็นเพิ่นงามหลาย งามคัก อืม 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 นี่งามหลายงามหลายค่ะ โตใหญ่โตน้อย อะ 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 อืม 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 งามเด้ งาม อืม เอ้า ป้าก็ยัง อั่น บ่ทันได้แม่นเรื่องกล้องเด้อ กว่าจับใส่ถูกอยู่ยังบ่ถูก อืม นี่ ยังบ่ถูก ตัวน้อยก็มีค่ะ นี่ อยู่เทิงใบบัวนี่ละ อืม น่ะ เห็นบ่ อืม อ๋อ เออ นี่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  ตัวน้อยค่ะ ป้าถ่ายให้เบิ่งตัวน้อย อยู่เทิงใบบัว โอ้ อืม พี่ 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 ตัวน้อย ค่ะ เพิ่นได้ลูกได้เต้ากันหลายค่ะ ค่ะ ลูกเต้าหลาย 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 ลูกเต้าโล้นเหลนหลาน ค่ะ นี่ อืม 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 นี่ พ่อเพิ่น ค่ะ น้ำนี่ใส แจ๋วเลยค่ะ อืม อืม น่าฮักสวยค่ะ สวย หางเพิ่นสิเหลี่ยมวุบวับวุบวับวุบวับ ดีดอก งาม ค่ะ ปื้นค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ